หลังจากที่เรานั้นได้ไปทำการตามหาความลับใน map Punch Button Tower map นี้คือ Punch Button Tower ภาคหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยมันได้มีภาคสองแล้วนี่คือ map Punch Button Tower สองคือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้สร้างผู้สร้างเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะพามาดู Punch Button Tower แรกกันนะทุกคนนะจำได้ไหมว่าที่เราเนี่ยเดินเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะนี่เดินเข้าไปแล้วคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอ่อพอเราเดินเข้ามาตรงนี้เราก็สามารถเดินแบบว่าลอยฟ้าได้แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะพาเราเนี่ยเออเหมือนกับว่าเนี่ย warp ไปมิตินี้อ่าใช่ไหมทุกคนอันนี้คือ Punch Button Tower แรกถ้าเกิดเราไปแตะตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะถูก warp ไปอีกมิติหนึ่งมาเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ Punch Button Tower สองกันในตอนนี้เราก็เข้ามาที่ map Punch Button Tower สองซึ่งใน map Punch Button Tower สองนี้ก็จะเป็น map กระโดดหอคอยนั่นแหละแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีทางลับให้เราเข้าไปเหมือนกันเหมือนกับว่าใน Punch Button Tower สองก็มีความลับซ่อนอยู่เหมือนกันทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความลับนั้นคืออะไรในการที่เราจะไปตรงความลับนั้นนี่เลยจะเห็นว่าทุกคนในเซิร์ฟนี้ต่างรู้ดีว่าต้องเข้าไปตรงไหนนี่ให้ทำการแบบว่าเดินเข้าไปตรงนี้ทุกคนนะนี่เลยเดินเข้าไปเราเนี่ยก็จะมาทะลุตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งกระโดดแปลมือตบดีกว่ายังไม่ต้องเอาดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยลงไปด้านล่างนี่ในการที่จะไปหาความลับนั้นให้เราแบบว่ากระโดดลงไปด้านล่างกระโดดลงไปแบบไม่ต้องกลัวตุยเลยเพราะว่ายังไงซะเราก็ไม่ตุยเพราะว่าตรงนี้มันสามารถเดินได้แล้วมันก็ให้เราแบบว่าเดินยาวๆเลยทุกคนนะนี่จะเห็นเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยไปมุงตรงนั้นกันซึ่งตรงนั้นน่ะเขามุงอะไรกันนี่เลยเราก็แบบว่าเดินไปทุกคนนะเดินไปเขามุงอะไรกันเฮ้ย ทุกคน แป๊บนึงนะเออคุณคุณนั่นน่ะเดี๋ยวนั่นมันคือ bob นี่ว่า bob จริงด้วยใช่ไหมทุกคนนี่ bob ไอเนี้ยคือ bob จำได้ไหมคนที่แบบว่า add เรามาไงใน map Punch Button Tower หนึ่งอะแต่พอเราเดินลงมาตรงนี้เราเจอตัว bob เออแล้วยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้เราจะถูก warp ไปเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าด้านบนนี้ bob บอกว่าช่วยฉันทีช่วยฉันทีเฮ้ย bob bob พิมพ์ได้ด้วยเหรอนี่ bob พิมพ์ว่าช่วยฉันทีช่วยฉันทีโอ้มันเอ้ย กลายเป็นว่าเราถูก warp มาอีกมิติหนึ่งแล้วทุกคนนะถูก warp มาอีกแล้วหลังจากที่เรานั้นไปอยู่ใกล้ตัว bob โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนเห็นเวลาด้านบนไหมมันมีเวลาประมาณสี่ร้อยกว่าวินาทีคือเราต้องหาทางออกงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะรูปนี้คืออะไร ว้าวเฮ้ย อย่าบอกนะว่า นี่คือ bob คือยังไงเนี่ยคือเราต้องหาทางออกอ่ะทุกคนคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยถูกเข้ามาอีกมิติหนึ่งก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในเขาวงกตนะทุกคนนะโอ้โหเดี๋ยวคือจะบอกว่ามันจะไม่มีตัวอะไรใช่ไหมคือตอนนี้เนี่ยก็เดินหาทางออกมาจนแบบว่าจะหมดเวลาแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาประมาณห้าสิบวิมันมีทางออกจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทุกคนบอกเลยว่างานยากแล้วคันนี้แล้วแบบนี้เนี่ยเราจะช่วย bob ได้หรือเปล่ามันดูเป็นเขาเอ้าทุกคนดูดิเรากลับมาจุดเริ่มต้นอีกแล้วโอ้โห มันเป็นเขาวงกตที่ดูวกวนมากเลยนะเนี่ยเจอแต่ทางตันก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถ้าเกิดเวลาหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นนับถอยหลังกันทุกคนนะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาหมดเวลา อ้าว พอมันหมดเวลาเราเนี่ยก็ถูกดีดกลับมาที่จุดเริ่มต้นเนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีรูปเด็กผู้ชายคนนี้วางอยู่แล้วคราวนี้เนี่ยเวลามันก็นับใหม่ทุกคนโอเคพอเข้าใจแล้วเหมือนกับว่าพอมันหมดเวลาด้านบนเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะถูกดีดกลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องหาทางออกอยู่ดีสงสัยว่าเราเนี่ยโดนคนสร้าง map หลอกกันแหละเพราะว่าหายังไงก็หาทางออกไม่เจอทุกคนโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการออกจาก map นี้กันแต่ถ้าเกิดใครเล่นในคอมใช่ไหมทุกคนนะก็จะเห็นว่ามันไม่มีเมาส์ให้เรากดปิดมันไม่มีเมาส์ขึ้นมาให้เรากดปิดเลยนะทำการแบบว่ากด Control Alternate Delete นะกดพร้อมกันแล้วคราวนี้เนี่ยก็ทำการกดออกจากเกมไปเลยทุกคนนะกดปิดเกมไปเลยนะอันนี้นะพี่นิวก็กดปิดเกมไปแล้วนะกดออกเลยถึงจะออกมาได้แต่ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือก็กดปัดหน้าจอทิ้งไปเลยนะกดปัดหน้าจอเกมทิ้งไปแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาใน map Punch Button Tower สองอีกรอบนึงอ่ะคือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราไปเจอ bob ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะนี่เราไปเจอ bob ด้านล่างใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยขอกระโดดแปลมือตบกันนะนี่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดโดนสีแดงทีเดียวนี่คือตุยเลยทุกคนเฮ้ยมันเลื่อนโอ้โหล่วงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าคนทุกคนคือแบบว่าไปมุงตรงนั้นหมดเลยทุกคนเห็นไหมอ่ะตอนนี้เราก็กระโดดมาใหม่ทุกคนนะจะบอกว่าต้องรีบโดดเนี่ยพื้นหายเนี่ยโอ้โหการไปมือตบก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะโอเคเรียบร้อยอ่ะตอนนี้เราก็มาเอามือตบได้แล้วนี่เลยนี่โอ้โหเดี๋ยวนะตัวโชว์คือแบบว่ามือตบใหญ่มากนะแต่ว่าตัวจริงนี่คืออันกระต้อยหนึ่งเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยลงไปข้างล่างก่อนดีกว่านะซึ่งด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็ที่เราเคยเดินไปนั่นแหละที่แบบว่าไปเจอ bob ใช่ป่ะนี่เลยก็จะเห็นว่าทุกคนในเซิร์ฟแบบว่าต่างอ้าว อ้าว <laughs> เดินไม่ตรงก็ล่วงได้มือตบหายเลยไอเราก็นึกว่าถ้าเกิดเราตุยมือตบจะไม่หายปรากฏว่ามือตบหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เอาละมือตบตรงนั้นน่ะนี่เรารอตรงนี้ดีกว่าทุกคนนะเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการกด like map ใช่ไหมรออีกประมาณสี่นาทีนะเราเนี่ยจะได้มือตบสีเหลืองนี้มาหลังจากที่เราแบบว่าไปเจอ bob ตรงนั้นใช่ไหมทุกคนนะจากการที่สันนิษฐานนะที่เราไปเจอรูปใช่ไหมรูปเด็กผู้ชายตรงมิติเขาวงกตอะซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น bob ตอนที่เป็นคนนั่นเองโอเคเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะกับ map Punch Button Tower สองคืออยากรู้ว่าด้านบนน่ะเราจะเจออะไรหรือเปล่านะทุกคนจากการที่แบบว่ากระโดดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังไม่เจอความลับอะไรนะทุกคนนะก็อันนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยใกล้ถึงจุดแกล้งแล้วอ่ะมาดูกันว่ามีใครหรือเปล่าโอ้โหตรงจุดแกล้งนี่คือไม่มีใครเลยเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าตรงจุดแกล้งเนี่ยเหมือนตรงนี้เลยเหมือนตรง Punch Button Tower หนึ่งเลยนะเพราะว่าใน map Punch Button Tower หนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเขาก็ได้มีข้อความว่าคุณเกลียดคนที่แกล้งคุณหรือไม่บอกเลยว่า Punch Button Tower สองมีข้อความตรงนี้เหมือนตรง Punch Button Tower หนึ่งเลยอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายตัวแดงจะแกล้งเราไหมเฮ้ยแต่ว่าเขากระโดดมาเขามีมือตบปะเนี่ยเขามีมือตบปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาบินได้โอ้เขาเป็นแอดมินเหรอโอ้โหนี่นายซื้อแอดมินเหรอเนี่ยดูสิเอาเฮ้ยเพื่อนเบคอนเบคอนเดี๋ยวเพิ่งกระโดดไปเอ้าล่วงไป เฮ้ยโอ้ยดูดิโอ้โหนี่นายเป็นแอดมินใช่ไหมเนี่ยโอ้นายอย่ามาแกล้ง wall hop ว่ะโอเคไปทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคหลบทันเฮ้ยอะไรโอ้ยดูดูดูนายตัวแดงดิโหไล่ตบเขาด้วยอ่ะก็คือเหมือนกับว่าไอ้ตรงจุดแกล้งเนี่ยก็เหมือนกันใน Punch Button Tower หนึ่งเลยทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยอะไรนายอะไรอะไรอะไรโหที่ทำไมนายนายเป็นคนแบบนี้ล่ะเฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ดูดูมาดักตบมาดักตบโอ้โหมาดักตบโอ้โหดูสิดูดูคนเราดูคนเราดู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 เห็นไหมเนี่ยโอเคมาแล้วตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปมือตบได้แล้วทุกคนนี่ได้แล้วเป็นมือตบสีเหลืองนี่แบบนี้เลยนี่มือตบแรงด้วยอ่ะแล้วก็มีจุด warp อ่ะ warp ไปตรงไหนวะโอ้ warp ขึ้นมาตรงชั้นสีแดงเลยทุกคนนะนี่ warp ขึ้นมาตรงจุดแบบว่าใกล้ตรงจุดแกล้งเลยทุกคนนะแต่มันมีคนแกล้งไงเออมันมีคนแกล้งอยู่ตรงนั้นเฮ้ยมีหน่วยกล้าตายมีหน่วยกล้าตายเอ้าอุ้ย โอ้บอกเลยว่าอย่างเกรียนนะทุกคนนะเฮ้ยมีหน่วยกล้าตายแล้วมีหน่วยกล้าตายแล้ว โอ้ยเบคอนเบคอนยังโหดอะรู้สึกว่าผู้หญิงมือตบสีเหลืองนี่ก็นะหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วโอ้โหหลายรอบแล้วนะเราน่ะหรือว่าที่ bob โกรธแค้นเนี่ยก็เพราะว่า bob เนี่ยถูกแกล้งใน map กระโดด tower bob เนี่ยก็เลยกลายเป็น ghost ใน map กระโดดสมกับที่แบบว่ามีข้อความว่า do you hate troller อุ้ยอุ้ยว้าว เราโดนเราโดนคนนั้นแก้แค้นโอ้โหแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีจุด warp ยังอยู่เว้ย ดักดักรอดักให้ดิรอดักให้ดิรออ้าวเดี๋ยวนะเอาทำไมอะ เฮ้ยทำไมตบไม่โดนอะเฮ้ยนายคนนั้นอยู่เนี่ยจะบอกว่าเรามีทางออกแล้วเฮ้ยโอ้โหยังตามมาหลอกหลอนเลยเนี่ยคนนี้ยังตามมาหลอกหลอนเลยเหรอเฮ้ยเราอยู่ฝั่งเดียวกันอย่ามาสู้กันดิเออเฮ้ยไปเหรอเฮ้ยโดนนะได้ไงเฮ้ย นึกว่าจะรอดแต่ก็ไม่รอดนี่ทุกคนนะจะบอกว่ามันมีแบบว่าของรางวัลให้เราด้วยต้องรออีกมาสิบเจ็ดนาทีเราเนี่ยถึงจะได้ Gravity Coin แล้วเราก็ได้ Gravity Coin มาทุกคนนะนี่ได้ Gravity Coin มาแล้วหลังจากที่เรานั้นรอมาประมาณสิบกว่านาทีเราก็ได้มาแล้วถ้าเกิดเรามี Gravity Coin เนี่ยเราก็จะสามารถแบบว่าไม่โดนแกล้งได้นะแต่รู้สึกว่าไม่มีใครแกล้งนะนี่เอามีนี่ว่าเฮ้ย <laughs> เฮ้ยคนเดิมปะเนี่ยนายเบคอนคนเดิมปะเนี่ยฮะตอนนี้เราก็กระโดดมาตรงเส้นชัยแล้วแต่อันไหนไปได้เนี่ยเฮ้ยหรือว่าต้องรีบกระโดดก็กระโดดแล้วกันเนาะเหมือนกับว่าอ๋อพื้นหายเฉยปะอันนี้เหมือนกับว่าเป็นแค่พื้นหายทุกคนนะเราสามารถเหยียบแผ่นไหนก็ได้เพียงแต่ว่าพื้นมันหายเฉยโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเส้นชัยแล้วแสดงความยินดีด้วยคุณสามารถถึงหอคอยได้สำเร็จแต่คราวนี้เนี่ยเออ <laughs> เออจะบอกว่าอืมนะก็อย่างที่รู้กันนะว่าใน map Punch Button Tower เนี่ยไม่มีของรางวัลตรงเส้นชัยเหมือนใน map Punch Button Tower หนึ่ง Punch Button Tower สองก็ไม่มีของรางวัลเหมือนกันมีแค่นี้แหละมีแค่โซฟานะแล้วก็บอกว่าเรานั้นถึงเส้นชัยแล้วแค่นั้นแหละสรุปเลยว่าความลับเนี่ยเท่าที่เห็นก็มีแค่ตรงนี้นะตรงที่แบบว่ามี bob ยืนอยู่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเข้าไปใกล้หรือว่าเข้าไปแตะตัว bob เนี่ยเราเนี่ยก็จะถูก warp ไปอีกมิตินึงแต่ว่าในมิตินั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการช่วย bob นะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเอ้าทุกคน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ bob หาย ตอนแรกมันยังมี bob อยู่เลย bob bob หายไปไหนอะแต่ว่าถ้าเกิดเดินไปใกล้หรือว่าเดินไปแตะเนี่ยก็น่าจะถูก warp ปะหรือยังไง คือเหมือนกับว่าไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้ เอ้าเหมือนกับว่าเพื่อนตัวเขียว เพื่อนตัวเขียวถูก warp ไปแล้ว โอเค ก็ก่อนจะจบคลิปนะทุกคนนะ ไป ก็นั่นแหละ ก็ถูก warp มาที่เดิม เออ นี่ โอ้โห จะบอกว่าจะหาเจอไหมทางออกเนี่ย ไม่น่าเจอนะเนี่ย อืม เฮ้ยทุกคนจะบอกว่านอกจาก bob จะหายไปแล้ว ตรงนี้มันกลายเป็นต้นไม้ไปแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยมันก็มีเหมือนกับว่าเป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย เหมือนกับว่าคนทั้งเซิร์ฟนี่คือมามุงอยู่ตรงนี้นะ แต่ก็แบบว่าไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่เป็นไรเราเข้าไปเลยทุกคนนะปึ๊บ อ่ะมา ก็หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนั้น อุ้ย เดี๋ยวนะ คือมันเปลี่ยนไปอะทุกคน ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่แบบสีแดงๆแบบนี้นี่ว่าโอ้แล้วอุ้ยเห็นต้นไม้ด้วย เฮ้ย นั่นคือต้นไม้ที่เราเจอตรงด้านนอกนี่ แต่ว่ามันก็เป็นเขาวงกตเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้เนี่ยรูป รูปหายไป รูปที่เหมือนกับว่ามีเด็กผู้ชายอยู่ตรงนี้ มันกลายเป็นสีแดงไปหมดเลย ต่างจากเขาวงกตอันแรกเลย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้นี้ bob นี่ bob ย้ายจากตรงนั้น มาอยู่ในมิติน่ากลัวเหรอ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ถูกเตะ ถูกเตะออกจากแมปไปเลย